สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หอประชุมใหญ่ อาคารพระมิ่งขวัญการศึกษาไทย คณะครุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
หอประชุมแห่งนี้เป็นห้องอเนกประสงค์ที่ได้รับการออกแบบตามมาตรฐานสากล สามารถรองรับการจัดประชุม สัมมนา จัดเลี้ยง และการแสดงที่รองรับจำนวนที่นั่งกว่า เจ็ดร้อย ที่นั่งค่ะ
หอประชุมใหญ่อาคารพระมิ่งขวัญการศึกษาไทย มีพื้นที่พักผ่อนตามอัธยาศัยที่ได้รับการออกแบบมาเป็นพิเศษค่ะ ซึ่งนอกเหนือจากพื้นที่อันสะดวกสบายเหล่านี้แล้ว ยังมีระบบเบื้องหลัง แสง สี เสียง และเครื่องมือที่ทันสมัยครบวงจร สามารถสร้างงานได้อย่างมืออาชีพเลยค่ะ
ต่อไปนี้จะเป็นข้อมูลด้านความปลอดภัยเบื้องต้นในการเข้าใช้หอประชุมใหญ่ อาคารพระมิ่งขวัญการศึกษาไทยค่ะ ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
สำหรับหอประชุมแห่งนี้ มีการวางระบบรักษาความปลอดภัยกรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้ตามมาตรฐานสากลไว้อย่างครบถ้วน โดยมีการวางระบบดับเพลิงได้แก่ หนึ่ง ระบบสัญญาณเตือนภัย สอง ระบบตรวจจับควัน สาม ระบบน้ำดับเพลิงอัตโนมัติ สี่ สายส่งน้ำดับเพลิง และเพื่อความไม่ประมาท ขอแนะนำให้ทุกท่านทราบถึงการปฏิบัติตนเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้หรือเหตุฉุกเฉิน เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณแจ้งเหตุฉุกเฉิน ก่อนอื่นให้ตั้งสติ สังเกตป้ายทางออกฉุกเฉิน ค่อยๆเดินไปตามป้ายทางออกฉุกเฉิน หอประชุมแห่งนี้จะมีประตูทางออกอยู่หกจุดด้วยกัน เพื่อนำท่านสู่ประตูหนีไฟและบันไดหนีไฟออกสู่นอกอาคารอย่างปลอดภัย
หลังจากที่ท่านได้รับชมข้อมูลเบื้องต้นด้านความปลอดภัยในการใช้หอประชุม หวังว่าวันนี้ท่านจะมีความสุขในการใช้บริการสถานที่แห่งนี้ค่ะ
อย่าลืมนะคะ ความปลอดภัยเริ่มต้นได้ที่ตัวเราค่ะ สวัสดีค่ะ
ถึงเหล่าครุ ผู้คนสาธุกันทั่ว ไปไหนใครกลัวเหมือนว่าเป็นครัว อยู่รั้ววัดวารำไป